แต่ละคนเขาก็มีชีวิตจิตใจมีความคิดของตัวเอง ซึ่งเขาจะทำอะไรที่บอกเราก็ไม่อยากจะทำตัวเป็นคุณแม่รู้ดีเป็นคุณครูรู้ดีที่ไปชี้นำว่าเขาจะต้องทำอะไรหรือไม่ทำอะไรแล้วต่อให้ชี้ไปเขาก็ไม่ทำตามที่เราพูดหรอกเพราะว่าเขามีความคิดอ่านเป็นของตัวเองจึงบอกว่าให้ไปสั่งสอนตอนนี้ไม่กล้าสั่งสอนด้วยนะเราเอาเราสิทธิ์อะไรไปสั่งสอนเขาเขาไม่ได้เป็นคนอยู่ใต้บังคับบัญชาของเราอ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะจะไปสั่งสอนอะไรอ่ะเดี๋ยวก็โดนเด็กตอกหน้ากลับมาคุณเป็นใครอ่ะใช่ไหมคะก็ได้แต่เฝ้ามอง
มาจากพรรคอะไรคะ อ๋อพรรคภูมิใจไทยอยู่ตรงนี้ พรรคภูมิใจไทยอยู่ตรงนี้ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสามคนนี่กูท่องมาแล้วรู้บ้างปะ มึงเยียวยาให้เขาอย่างแต่ละคนอ่ะฮะพรรคภูมิใจไทยอ่ะมึงนี่คือรถของภูมิใจไทยอนุทินอยู่ไหน โอเคก็แล้วเนี่ยคันนี้ของภูมิใจไทยอ่ะ
แล้วเราเป็นอะไรเราไม่เราไม่ได้เป็นเป็นผู้ปกครองเขานะคะเราก็ไม่ได้อยู่เบื้องหลังแต่ว่า ถ้าถ้าถ้าใครผิดก็ว่าไปตามผิดแหละถ้าใครทำผิดกฎหมายก็ว่ากันไปตามที่ผิดกฎหมายแต่จะมาบอกว่ามาเหมารวมว่าพรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหลังอะไรทั้งหมดมันมันไม่ใช่ก็ขอความเป็นเป็นธรรมให้กับเราด้วยอันนี้ไม่ได้ว่าปัดอะไรให้พ้นตัวด้วยนะคะก็พูดจากข้อเท็จจริงนะแต่ละคนเขาก็มีชีวิตจิตใจมีความคิดของตัวเองซึ่งเขาจะทำอะไร บางทีอย่างวันนั้นที่ออกมาจากรัฐสภาวันที่โหวตนายกพิธาวันแรกนะคะแล้วก็มีคนจัดเวทีอ่ะก็ยังเขายังไม่ให้สสขึ้นเวทีเลยเขาบอกว่าเป็นเวทีของประชาชน เขาก็ไม่ให้เราขึ้นแบบห้ามขึ้นนะเขาจัดของเขาเองในหมู่ประชาชนเดี๋ยวจะหาว่าเออมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังแล้วเราก็ไม่ได้เคย support ไม่ว่าจะเงินทองไม่ว่าจะอะไรก็มีแต่ว่าช่วยเหลือให้คำปรึกษาด้านกฎหมายเมื่อช่วงปีหกสาม หกสี่ หกห้า หกห้า หกห้านะคะแล้วเมื่อกี้ที่พูดแล้วอาจจะพูดซ้ำก็คือเราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้รู้จักกับน้องๆเยาวชนทุกคนไม่ได้รู้จักทุกกลุ่มมีมีรู้จักเป็นการส่วนตัวบ้างมักจะรู้จักกับกลุ่มแรกๆอ่ะพวกเพนกวินอานนท์อะไรอ่ะโตโต้ลูกเกดซึ่งตอนนี้ก็มาเป็นมาเป็นสสที่พรรคกันหลายคนแล้วนะคะแต่กลุ่มกลุ่มใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆเราก็ไม่ได้รู้จักส่วนตัวทุกคนแล้วถึงจะรู้จักบ้างก็ก็รู้จักห่างๆแล้วเราก็ที่บอกเราก็ไม่อยากจะทำตัวเป็นคุณแม่รู้ดีเป็นคุณครูรู้ดีที่ไปชี้นำว่าเขาจะต้องทำอะไรหรือไม่ทำอะไรแล้วต่อให้ชี้ไปเขาก็ไม่ทำตามที่เราพูดหรอกเพราะว่าเขามีความคิดอ่านเป็นของตัวเองนะคะแล้วอะไรถ้าเกินเลยก็เป็นหน้าที่ของของคนที่ออกมาดูแลเนาะไม่ขอความเป็นธรรมว่า ไม่ได้ปัดความรับผิดชอบนะแต่นี่พูดด้วยความสัตย์จริงอะว่าเราสั่งเขาไม่ได้จริงๆเขาเป็นตัวของตัวเองกันทั้งนั้น
มีหลายคนออกมาตำหนิว่าว่ามันมันรุนแรงเกินไป
ยัง ยังยังยังอันนี้พูดจริงก็ยุ่งยุ่งยังไม่ได้มอนิเตอร์ละเอียดแต่ได้ยินมานะคะซึ่งมันก็เป็นอารมณ์โกรธแค้นหรือเป็นอะไรซึ่งเขาก็แสดงออกไปตามจริตของแต่ละคนน่ะเนาะเหมือนเราโกรธเรื่องอะไรบางคนก็แสดงออกแบบนี้ในระดับนี้ระดับนั้นซึ่งเราก็ไม่ทราบนะคะแต่ถ้าเกิดมันเกินไปถึงระดับแบบผิดกฎหมายเสียมารยาทหรือไปทำให้ใครบาดเจ็บ ไปขว้างปาอะไรใส่ใครก็เป็นเรื่องของกฎหมายซึ่งเราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องจริงๆนะคะยังบอกว่าให้ไปสั่งสอนตอนนี้ไม่กล้าสั่งสอนด้วยนะเราเอาเราสิทธิ์อะไรไปสั่งสอนเขามันมันไม่ใช่ เขาไม่ได้เป็นคนอยู่ใต้บังคับบัญชาของเราอ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะจะไปสั่งสอนอะไรอ่ะเดี๋ยวก็โดนเด็กตอกหน้ากลับมาคุณเป็นใครอ่ะใช่ไหมคะก็ได้แต่เฝ้ามองถ้าใครรู้จักส่วนตัว ซึ่งกลุ่มใหม่ๆก็ไม่ค่อยรู้จักส่วนตัวแล้วล่ะถ้าเป็นกลุ่มเก่าๆที่รู้จักส่วนตัวอย่างพวกเพนกวินอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังพูดคุยกันได้
แต่การที่เขาไปจุดพลุใต้ชั้นในชั้นใต้ดินหรือว่ามีการดักรถตรงด้านหน้าอย่างของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ค่ะโดยส่วนตัวของพี่เจี๊ยบเนี่ยมองว่ามันเกินกว่าเหตุ
ก็ไม่ได้เห็นเหตุการณ์จริงนะถ้าเกิดมันเกินกว่าเหตุก็เป็นเรื่องของกฎหมายนะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ก็ ก็ไม่ได้จะสนับสนุนให้ทำอะไร ที่มันรุนแรงเกินกว่าเหตุส่วนตัวก็ไม่ได้สนับสนุนอยู่แล้ว แต่ แต่ตอนนี้สังคมก็มองว่าเราพรรคก้าวไกลเป็นเนื้อเดียวกับผู้ชุมนุมหรือว่าอะไรที่รุนแรงเอาอย่างกลุ่มอ่าม็อบทะลุแก๊สจำได้ไหมม็อบทะลุแก๊สก็มีการอะไรอะไรก็ เป็นการแสดงความโกรธเกรี้ยวโกรธแค้นของเขาที่มีต่อสังคมเนาะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะเราเองเราก็ไม่ชอบให้ใครมาชี้นิ้วสั่งสอนเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากจะทำแบบนั้นกับกับใครไม่ว่าเขาจะอายุน้อยหรืออะไรก็เราไม่กล้าทำ